เงินเหลือเที่ยวค่ะ เหลือจากไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มา ไม่ได้แลกกลับคืน ก็จะเก็บไว้ เป็นเงินขวัญถุง อันนี้ก็ ราคาของมัน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พันบาท เดาเอาเด่นสี่พัน สี่พันบาทใบเดียว อันนี้ก็ใบสิบ ใบสิบก็สิได้เท่าไหร่ อันนี้ก็สิสี่พัน อันนี้ก็สิสี่ร้อย สี่ร้อย แปดร้อย สองใบ ข่อยบ่ฮู้เนาะว่าราคามันเท่าใด ข่อยเดาเอา คิดเอา เดาเอา ยี่สิบ ยี่สิบก็แปดร้อยได้มั้ง เดาเอา คอนเทนต์ <laughs> เพราะว่าเงินอัน เงินยูโรเนาะตอนข่อยไปแลกข่อยแลกสามร้อยยูโร สามร้อยยูโรข่อยได้ ได้เงินมาประมาณ สองร้อยห้าสิบเท่าใดนี่ล่ะ ข่อยก็เลยว่าเงินอันนี้มันแพง แพงกว่าเงินยูโร อันนี้ก็ประมาณสี่พันเดาเอาสี่พัน อันนี้ก็แปดร้อย ตีไปห้าพันซะ ห้าพัน ห้าพันหก ประมาณห้าพันหก ได้ส่ำนี้ล่ะ เดาเอาเด้นี่บ่ฮู้เด้อบ่ฮู้เดาเอา คิดเอา คิดเป็นห้าพันหก ก็จะเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง เก็บไว้จะเบิ่ง เงินขวัญถุง แล้วก็จะมีเหรียญ เวลาใครจะไปนะคะ เดินทางด้วยรถไฟคุณต้องมีเงินมีเหรียญ เวลาเข้าห้องน้ำได้เสียเงินค่ะ หยอดเหรียญเสียเงิน เหรียญใหญ่ๆ ห้าฟรัง ห้าแฟรงค์เขาเขียนว่าห้าแฟรงค์เลขห้าแฟรงค์ห้าแฟรงค์เหรียญมักใหญ่ห้าแฟรงค์รวมไปกันก็สิเป็นสิบนั่นมันสองอันสองเหรียญนี่ เท่ากับหนึ่งใบ เก็บไว้คือกัน เก็บไว้เป็นที่ระลึก อันนี้ห้าเหรียญ อันนี้ สอง จักเหรียญนี่มันบ่บอก คือบ่เขียนบอก สองเหรียญ สองฟรังก์ เลขสอง บัตรที่นี่ก็ อันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบเซน ยี่สิบเซน ยี่สิบสตางค์ ยี่สิบเซน หนึ่งแฟรงค์ข่อยไปเข้าห้องน้ำแล้วข่อยเลยบ่ได้เก็บ เพราะว่าเดินทางรถรถไฟเวลาสิเข้าห้องน้ำตามสถานีมันได้เสียเงินได้หยอดเงิน เหรียญใหญ่มากเลยนะ เหรียญบักใหญ่บ้านบ้านทุกข่อยเขามีแค่ ห้ายูโรจะเป็นใบกระดาษห้ายูโรเป็นใบกระดาษ อันนี้เป็นเหรียญบักใหญ่เป็นเหรียญ เขามีแค่สิบ แล้วก็มีห้าเป็นเหรียญ แล้วก็มีเหรียญ สองแฟรงค์แล้วก็มีหนึ่งแฟรงค์หนึ่งแฟรงค์สองแฟรงค์ห้าแฟรงค์แล้วก็เป็นยี่สิบเซนแฟรงค์ใส่ ยี่สิบเซน ten เซน ใส่ ten เซน นี่ก็น่าจะเป็น ten เซน ten เซนกับ สิบสตังค์นั่นแหละบ้านเฮาก็จะว่าสิบสตังค์ ten เซน แล้วก็มี อันเหรียญน้อยๆลงไปอีกก็สิเป็น ครึ่ง ครึ่งแฟรงค์ <laughs> เครื่องแฟรงค์เครื่อง มันเขียนว่าเลข ได้ล่ะ มันคือว่าเห็น หนึ่ง สเต็ปสองนั่นไหม เครื่องเส้น เครื่องสลึงว่ะ <laughs> ครึ่งสลึง ว่าจะเขาใส่จั่งใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสิบเซน อันนี้ก็สิเป็นเครื่อง เครื่องหนึ่งก็สิแม่นห้าเซนบ่ หนึ่งสเต็ปสอง เป็นห้าเซนบ่ ก็บ่รู้ มันเขียนเลขหนึ่งแล้วก็ขีดแล้วก็เลขสองข้างล่าง ไม่เห็นนะคะ อ่า สามีขนให้เอาไป เอาไป เอาเงินของเธอไปเห็นว่าเงินของเธอไป ฉันใช้ไม่หมด เงินข่อยเด้นี่เงินข่อย ข่อยเป็นคนเบิก เบิกเอาให้เราไปแลก เหลือกลับมาจากเที่ยว แลกสามร้อย เหลือส่ำนี้ล่ะเหลือร้อยห้าสิบ แล้วก็มาร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกับเหรียญ ก็สรุปแล้วใช้เงินไปร้อยห้าสิบแฟรงค์ ค่าโรงแรมก็สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ค่ารถไฟแพง ค่ารถไฟสามร้อย สามร้อยบวกสองร้อยก็เป็นห้าร้อยเกือบหกร้อยค่ารถไฟ ค่ารถไฟไป ไปกลับหกร้อยยูโร หกร้อยยูโรแล้วก็ค่ากินค่าเที่ยว หกร้อยประมาณพันหนึ่งพอดี หนึ่งพันยูโร ไปเที่ยวสองวัน สองวันเบิดเงินพันหนึ่ง ของแพง เที่ยวหลายๆประเทศ ประเทศนี้แพงที่สุดที่เคยเที่ยวมา ทำไมมันเกี่ยวกับมือ เงินเขาเจ้าเป็นหยังค่อยมีมือ แล้วก็มีเครื่องหมายบวก แล้วก็มีมือ มันเป็นจั่งใด สวิสนี่เป็นคนช่วยเหลือคนบ่ ยื่นมือเข้ามาช่วยจั่งซี้บ่ เพิ่นคือได้ตราสัญชาติ สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกมาเป็น เนี่ย เครื่องหมายบวก แล้วก็มีมือ ก็เป็นรูปโลก มันหมายความว่าจั่งใดเดะ อืมก็มีแต่ภูเขาน้ำแข็งแล้วเนาะนี่เนาะถ้าไปเที่ยวก็เป็นภูเขาสูงชัน เห็นบ่ งาม ข้อยเห็นแล้วข้อยอยากมีบ้านอยู่สูงสูงอยู่เทิงภูเขา งามหลายข้อยข้อยคือว่ามันคือสวรรค์ชั้นฟ้าของข้อย ว่ามีเงินไปซื้อบ้านไว้ แต่ว่าให้อยู่โดนโดนก็คือสิอยู่บ่ได้ดอกมันหนาวข้อยบ่มักความหนาว แต่ว่าความงามมันงาม นอนอยู่เทิงภูเขาส่องลงมาข้างล่างนี่โอ้ยสุดยอดเลย นี่แหม เป็นกลไกเป็นอะไร ทางรถไฟ เครื่องจักรเครื่องราง แต่ว่าขี่รถไฟไปนะเขาแต่อุโมงค์ อุโมงค์ใต้ดินเนาะ เข้าถ้ำ เขาเจ้าเจาะอุโมงค์ใต้ลอดภูเขาเฮ็ดหนทางรถไฟลอดไป นั่งไปนั่งไปก็เดี๋ยวก็เข้าอุโมงค์เดี๋ยวก็เข้าอุโมงค์อยู่ชาตินี่ล่ะ แต่ว่ามีอุโมงค์หนึ่งเข้าไปบักห้านาทีสิบนาทีก็บ่ได้ออกมา โดนเติบ วางไหนอยู่ช่วงนั้นล่ะ ช่วงสวิตนั่นล่ะ สวิตเซอร์แลนด์เข้าไปนั่นล่ะ จาก บาเซลเข้าไปจักหน่อย มุดอุโมงค์เข้าไปบักโดนจั่งค่อยได้ออกมาข้อยว่ามันเป็นสิบนาทีมันสิได้บ่ หรือว่าอุโมงค์หลาย ลอดวังนั้นออกวังนี้ลอดวังนั้นออกวังนี้ แนวมันเป็นภูเขาเนาะ เขาเจ้าก็สิเจาะเฮ็ดทางรถไฟเจาะเอา แล่นมุดเข้าไปเลย ถ้าสิแบบว่าสิเฮ็ดหนทางไต่ขึ้นเทิงภูเขามันคือสิสูง สูงแล้วก็ต่ำ สูงแล้วก็ต่ำ เขาเจ้าก็เลยเฮ็ด เฮ็ดแบบเจาะเอา เจาะมุดเข้าไปเลย เจาะใต้อุโมงค์เข้าไปโลด ขวัญถุงค่ะ ขวัญถุง บายบายนะคะ เจอกันใหม่นะคะ นี่ละเงินประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวรอบจะต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนดี ก็ว่าสิไปสวีเดน เดนมาร์ก เดนมาร์ก ไปนอร์เวย์ รอบต่อไป เดนมาร์ก เพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกันก็ไปเลย ถ้าไปแล้วก็ไปยาวเลยจริงๆนะไป เดนมาร์กก่อน สวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์ แล้วก็นอร์เวย์ ไปโซนนี้ น่าจะเป็นปีหน้าพุ่นแหละ ปีหน้าอันช่วงวันหยุดก่อน แต่ว่าก็อ้ายฝรั่งว่าไม่ไปแล้วนะรถไฟมันเมื่อยนะ ขึ้นรถไฟลงรถไฟขึ้นรถไฟลงรถไฟเนาะหกรอบหกเที่ยวหกขบวน เต้นขึ้นเต้นลงเต้นขึ้นเต้นลงรวมใส่กันมันจักขบวนนี่เจ้าว่า นี่เห็นบ่เนี่ย ขี่ขบวนนี้ขบวนนี้หนึ่งก็ไปลงสถานีนี้ แล้วก็ขึ้นขบวนนี้ขึ้นจากนี่ไป หนึ่งขบวนสองขบวน สามขบวนสี่ขบวนห้าหกขบวนหกขบวน หกขบวน จั่งค่อยไปฮอดเป้าหมาย แต่ว่าขากลับไคแน่อยู่ขากลับมา ขี่แค่สองขบวนแต่ว่ารอ รอรถขบวนนั้นสายยาวเลยนะมันเป็นรถไฟนอน แต่ก็จอดอยู่จอดทุกสถานีจอดทุกทุกเอ่อจังหวัดนั่นล่ะจังหวัดจังหวัดใดใหญ่ๆแต่ว่าแบบ เราบ่ต้องลงไปต่อเครื่องยากหั้นนะ เรานั่งเลยนั่งอยู่ในนั้น ขึ้นจากเอ่อสวิตเซอร์แลนด์เลยน่ะขึ้นจากสวิตเซอร์แลนด์ มาลงประเทศฮอลแลนด์เลย เป็น รถไฟนอน แต่ว่าก็เมื่อยคือกันล่ะมันยิงยาวเนาะใช้เวลาประมาณแปดเก้าชั่วโมง แต่ว่าก่อนข้อยสิ <laughs> ก่อนสิมานั่งท่าขึ้นนั่น ข้อยออกมาก่อน ออกจากสวิตเซอร์แลนด์มาเขาว่าขึ้น จะมากี่โมงก็ได้ไม่จำกัดเวลาจั่งซี้นะอยากเจ้าอยากมายามใดเจ้าก็ขึ้นได้เจ้าอยากขึ้นรถไฟยามใดเจ้าก็ขึ้นได้ ก็เลยขึ้นมาก่อน ขึ้นแล้วก็มารอรออยู่หว่างชานชาลาที่มันสิไปประเทศฮอลแลนด์ มาก่อนมาท่าอยู่สถานีอยู่ห้าชั่วโมง ก็เทิงจักว่า จักว่าย่างจักว่าเต้นจักว่าสารพัดสารเพเนาะห้าชั่วโมงนั่นข้อยก็ย่างเล่นย่างเที่ยวย่างช็อปย่างสารพัดย่างกินข้าวกินน้ำย่างอยู่นั่นล่ะห้าชั่วโมง เบิ่งคนคนแล่นเข้าแล่นออก อยู่สถานีรถไฟนั่นโอ๊ย เบิ่งเขาเจ้าเนาะแล่น ผู้ลางคนก็แล่นตก ตก อั่น รถไฟก็มี แล่นตำหน้าตำหลังขึ้น มาจาก อั่น เขาเจ้ามาจากไสบุลางเทื่อก็สิคล้ายคล้ายแบบ ขี่รถบัสมาแล้วรถบัสล่าช้าจั่งซี้นะก็สิมาขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟบ่ทันจั่งซี้นะ เขาเจ้าถือกระเป๋าแล่นฮึบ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 อยู่ก็คือข้อยนั่นล่ะตอนข้อยไปข้อยก็แล่นคือกัน เพราะว่าบางขบวนก็มีเวลาแค่เก้านาทีจั่งซี้นะ เราสิไปเปลี่ยนเปลี่ยนรถไฟ แต่ว่ามีขบวนสุดท้าย รถรถไฟ อั่น ล่าช้า ข้อยก็เลยไปบ่ทันขบวนสุดท้ายที่สิเข้า อั่น สวิตเซอร์แลนด์ไปบ่ทันเขา ขบวนสุดท้าย เพราะว่าจากจากประเทศเยอรมันมามัน มันเขาว่าเขาประกาศว่ามันมีคน คนไปขวางทางรถไฟจั่งซี้นะ ก็เลยเคลียร์แล้วก็ทำให้รถไฟล่าช้า เขาก็ประกาศว่าจั่งซี้เนาะ เอาแล้วเด้อ มีปัญหาแล้วเด้อดอก เพราะว่าสิถ้า ถ้ามันเป๊ะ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 ปุ๊บ มันสิมีเวลาอยู่เก้านาทีเก้าหรือสิบนาที ที่เราสิไปขึ้นขบวนสุดท้ายที่สิไปเข้าไปในเมืองเมืองนั้น เมืองที่สิข้อยสิไปเที่ยว เขาว่ามีคนไป ขัดขวางจราจรทางรถไฟอิหยังจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ถ้าถ้ามีปัญหาแล้วก็ขบวนอื่นก็สิแล่นบ่ได้ก็สิล่าช้าไปเบิดเดะบัดนี้จาก ผิดพลาดขบวนเดียวก็ก็คือเฮ็ดให้ล่าช้าไปเบิดหลายหลายขบวน ก็เลยไปฮอด ไปฮอดที่ขบวนที่เราสิขึ้นต่อไปในเมือง เราสิมีรถไปบ่น้อ ที่แรกว่า เอ่อ บุ๊กไปมันก็สิเป็นชานชาลาที่ห้าเนาะ ต่อไปก็บ่แม่นแล้วเดะบัดนี้ จากชาลาที่ชานชาลาที่ห้าก็บ่มี เขาก็เปลี่ยนแผนใหม่เบิด เปลี่ยนแผนใหม่ทุกอย่างไปฮอด เอ้า เราก็ซื้อเงินเสียเงินมาแล้ว อั่น ความผิดพลาดก็บ่แม่นเรา เราก็ไปหาขึ้นเลยอ่านเบิ่ง อ่านเบิ่งว่าขบวนใดมันสิไปจังหวัดนี้ สิเข้าไปในเมืองที่เราสิไป ก็มันก็เลยมีขบวนหนึ่งมันแล่นมาพอดี แล่นมาพอดี ตุข้อยก็ฟ้าวแล่นตับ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  <coughs> ขึ้นเต้นขึ้นรถไฟเลย แล่นแล้วก็ฟ้าวเต้นขึ้นรถไฟ ก็เลย มันแม่นบ่ล่ะ <coughs> เต้นขึ้นไปนั่งแล้วก็คุยกันกับแฟนอยู่มันแม่นบ่ล่ะ อันที่เราบุ๊กมามันเป็นชานชาลาที่ห้าเดะหั้นดอก อันนี้มันเป็นชานชาลาที่แปดเดะหั้นดอก แม่นบ่แม่นขึ้นมาแล้วแต่มันไปเมืองนี้อยู่ก็ช่างหัวมันหั้นดอก มันบ่แม่นความผิดของเรา เราจองมาแล้ว รถไฟมีปัญหาเอง เพิ่นว่ารถไฟมีปัญหาเองบ่ได้เกี่ยวกับเรา บัดทีนี้เราขึ้นไปนั่งแล้วเนาะ เขาก็มาตรวจตั๋ว เขาก็สแกน สแกนอันบาร์โคดตู๊ด สแกนไปมันก็ขึ้นมาเลยเดะบัดนี้ เป็น เป็นสีแดง เป็นเครื่องหมายบวกสีแดง เขาก็สิอ่านเบิ่งหั้นล่ะมันเป็นหยัง มันก็ อืม เขาก็เลยเห็น ว่ารถไฟมันล่าช้า รถไฟมันล่าช้าล่าช้าล่าช้าเบิดซุกทุกขบวนเลย เขาก็บ่ว่าจั่งใด เขาก็ยิ้มยิ้มให้ เขาก็ เขาก็ อืม เขาก็เบิ่ง เขาก็ อืม เขาเห็นเขาก็ขอบคุณ เขาก็ย่างไป เพราะว่ามันบ่แม่นความผิดของเราเนาะ ความผิดก็คือ คน มีคนไปขวางทางรถไฟแล้วก็เฮ็ดให้รถไฟแล่นบ่ได้ตั้งหลายขบวน หลายเส้นทางหลายขบวนจั่งซี้นะ ก็บ่แม่นความผิดเรา เราก็สิ สิยกเลิกตั๋วก็บ่แม่น เพราะว่ามันเป็นการรถไฟต้องรับผิดชอบจั่งซี้นะ เพราะเราซื้อมาแล้ว ซื้อตั๋วออนไลน์ ซื้อบุ๊กมาเบิดซุอย่างเสียเงินไปแล้วเนาะ ไคอยู่ดอกเขาก็บ่ว่าหยัง เขาก็ตรวจเช็กสแกนแล้ว แล้วเขาก็เห็นความนั่นเขาก็ อืม บ่เป็นหยัง เขาก็ให้เรานั่งไป เขาก็บ่ว่าจั่งใด นั่งไปฮอด ไปฮอดที่ว่าเราสิลงเรียบร้อย มันก็สิสีมืดมืดแล้วเนาะบัดนี้เราก็ต้องไป ไปหาย่างไปเบิ่งโรงแรมเดะบัดนี้ จองโรงแรมไปก็จ่ายเงินไป จ่ายเงินไปทางโรงแรมเรียบร้อย แต่ว่าเขาว่าต้องไปเช็กอินให้ทัน ก่อนสี่ทุ่มจั่งซี้นะ เพราะว่ามันสิบ่มีพนักงานเนาะ พนักงานก็สิกลับบ้านไปพักผ่อนจั่งซี้นะ เราต้องฟ้าวไป ย่างนำหาโรงแรม พายกระเป๋าเป้แล่นขึ้นภูเขา เปิด Google ปก ปลุก อั่น Google พาย่าง Google พาย่าง ย่างไป ไปทางนี้ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เดินตรงไปอิหยังก็ว่าไปเนาะ ก็จนว่าไปฮอดโรงแรมฝนก็ตกรำหัว ฝนก็ตก เทิงสิฟ้าวไปให้มันทัน เพราะว่ามันสามทุ่มกว่าแล้ว สามทุ่มครึ่งแล้วเหลืออีกสามสิบนาทีต้องฟ้าวย่าง ย่างไปโรงแรม ย่างไปประมาณยี่สิบห้านาทีนี่แหละ ย่างหา ย่างขึ้นเขาอีกมันเมื่อยเมื่อย เมื่อยหลาย แต่ว่าไปจั่งซี้แล้วเราก็รู้ก็เห็นมันรู้สึกว่าง่ายคือปอกกล้วยบัดนี้ ถ้าสิไปอีกสิไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ก็บ่ได้ยากแล้วบัดนี้ รู้แล้วรู้แล้วว่ามันไปจั่งใด ก็ง่ายแล้วล่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราเนาะ การเดินทางด้วย ด้วยรถไฟ เคยไปเที่ยวแต่ก่อนก็ แต่ก่อนนี่ไปฝรั่งเศส แต่ว่าไปแบบทัวร์ ขี่รถทัวร์ไป ขี่รถทัวร์น่ะมันเป็นทัวร์เนาะ ทัวร์ก็พาเราเที่ยววังนั้นวังนี้ จอดวังนั้นวังนี้ แหล่งท่องเที่ยว ขี่คันเดียวไปฮอดจุดหมายปลายทาง แต่ว่าอั่นไปอันนี้แบบรถไฟนี่หกขบวน เต้นขบวนนั้นลงขบวนนี้ เต้นขบวนนั้นลงขบวนนี้ ปานเด็กน้อย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนั่นล่ะ ต่อไปก็หาเบิ่งว่าเราสิไปจั่งใด แต่ว่าอ้ายฝรั่งว่าขับรถไปเองหั้นว่า ไปรอบหน้าให้ขับรถไปเอง <coughs> โอ้ย แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่คือการเดินทาง การฝอยของเรา ฝอยไปเรื่อยๆ แล้วก็มันเหลือเห็นไหม เอาเงินมาอ้างว่าเงินเหลือ <laughs> เงินเหลือจากการเดินทาง เก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง บายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ